มาฮะออฟฮะเรามาอยู่กับอะไรเนี่ยสกายโคสเตอร์
นะฮะ สกายคอสเตอร์ครับ
มาฮะ ข้างหลังฮะข้างหลังฮะ มองเห็นไหมเนี่ยเอ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น เอ้ยแค่ ใจอ่ะ
อ่ะพร้อมนะครับลุยกันเลย let's go.
ไหวแล้วฮะไหวแล้วฮะ ข้างหลังข้างหลัง ไปแล้วฮะออฟ เราวู้ มาแล้วโอ้ วู้ เดี๋ยวขา เอาอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม้เซลฟี่ถ่ายรูป
เฮ้ยเจอกูออแล้ว ขอโทษนะ
แต่ว่ากินแล้วเต็มบอก เห็นเห็นเห็นนี่ไม่ได้
เห็นไหมนะ
เตรียมเลย
เตรียมเลยนะฮะโอ้
ขอแรงกว่านี้
ขอแรงกว่านี้นะคุณเมย์บอกขอแรงกว่านี้
อะไรวะไม่น่ากลัวค่ะ
อ่า มาฮะเดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะโอ้โห วิววิววิววับเป็นไงฮะ
ยอดนะ
พร้อมฮะเฮ้ยมาแล้วอ่ะเอาแล้วอ่ะ
วิวสวยมาก
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เออน่าจะมุมข้างหน้าว่ะไปแล้วไปแล้ว วู้ หน้าผมเลยนะ ว้าวว้าว มาแล้วออฟออฟ ยัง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 โอ้ย เสียงมาจากข้างหลังนะฮะ
ยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ฮะ
ยังนะยังนะโอ้ ข้างหลังข้างหลัง ว้าว ว้าว อะไรอะไร ว้าว อะไร อีกทีอีกทีอีกที เฮ้ยโอ้ โอ้
เสียวขา
โอ้
เสียวขา
โอ้โห งงไปหมดแล้วคลิปนี้น่าจะหมุนติ้วหมุนติ้ว เอ้ย ไปเป็นไงบ้างครับอ้อมฮะ
อย่าเสียวขาอย่างเดียว
ไอ้แต่นี้อะดรีนาลีนไม่สูบเท่าเมื่อกี้นะ
ว่าเมื่อกี้มันไปเยอะเลย
โอเค โอเคเดี๋ยวรอต่อไปฮะ